ติดตามกิจกรรมโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 เฉลิมพระเกียรติที่จัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะเวลา 16:30 น.ณ ทุ่งทะเลหลวง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย นายนพฤทธิ์ สิริโกศล ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 เฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสุโขทัย โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุโขทัยเขต1 หัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนเข้าร่วมในพิธี ก่อนพิธีเปิดกิจกรรมนะคะ ก็ได้มีการแสดงความอาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยประธานในพิธีนั้นได้มีคำกล่าวคำถวายอาลัย น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และนำผู้ร่วมพิธียืนสงบนิ่ง เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ปิดท้ายกันที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ณ สวนน้ำเฉลิมพระเกียรติบึงพระชนก ตำบลเกาะเทโพ อำเภอเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานีค่ะ นายสิทธิชัยเทพภูษา รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี เป็นประธานเปิดโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 เฉลิมพระเกียรติ จังหวัดอุทัยธานีค่ะ พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีดนัยพิทักษ์อนนบ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุโขขออภัยค่ะ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ โดยก่อนเริ่มกิจกรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี กล่าวคำถวายอาลัย และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และยืนสงบนิ่งแสดงความอาลัยเป็นเวลา 1 นาทีค่ะ